อันนี้ชื่อพี่อะไรนะครับ เติมครับพี่เติมครับพี่เติม
เราไปบางเสาทำไมเราพรุ่งนี้ เขินไม่ได้
เอามาเลย เป็นไงอยู่ในนี้สบายดีไหม สบายดี เนาะ อย่าหนีนะ
ไม่เอา
ให้อยู่ให้ครบกัน จะได้มีสิ่งดีของพ่อแม่เนาะ อะไรก็ดูแลกันด้วยนะนักกีฬาดูแลกันด้วย
เอาใครจะมีอะไรพูดกับน้องๆไหม
เอาเลยเอาเลยไม่มีหรอก
นี่พี่หลิมครับพี่หลิม
ผมไม่มีอะไรมากครับ ก็อยากฝากตัวไว้เป็นเพื่อนทุกคนนะฮะผมอยู่แถวนี้นะฮะมีอะไรก็ให้ผมรับใช้ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมชื่อเล่นชื่อก๊อตนะครับ ก็อยากจะบอกพี่ๆนะครับเพราะว่าในนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นพี่ผมหมดเลยนะครับเพราะว่า เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะครับผมเองก็เคยผ่านประสบการณ์นี้มานะครับถึงจะอายุน้อยก็จริงนะครับ เคยนั่งดูเพื่อนเสพแต่ อยู่ที่ใจเราครับใจเราคิดว่า สิ่งที่มันดีเราจะเดินเข้าไปหามันหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีเราเดินเข้าไปหามันเราเลือกเองครับเรามี สองทางให้เลือกครับชีวิตเราครับล้มแล้วต้องลุกอย่า
พี่เขาเป็นนักอะไรนะ
ผมเป็นนักบาสอยู่นะครับถ้าใครมีความสามารถพิเศษทางด้านบาสเกตบอล
นักบาส
นี่เอาหัวหน้ากลุ่มไปเลยนะ
นะครับ ก็สามารถติดต่อมาทางพี่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ
ตัวแทนจังหวัดด้วยตัวแทนจังหวัด
ปั้น เพราะว่าผมเองก็ปั้นเด็กๆรุ่นเด็กๆครับขึ้นมาแทนผมเยอะครับก็
เฮ้ยไม่ต้องพูดพูดมาที่แล้ว
ถ้า
ข้าวแล้ว